สวัสดีค่ะ ป่านค่ะ อ่านพลังงานความรักสำหรับคนโสดประจำเดือนกันยายนค่ะ Single Love Reading for September ค่ะ ป่านทำ Virgo Season ไปแล้วค่ะ ย้อนดูคลิปที่พระอาทิตย์นั่งอยู่ในราศีกันได้ รู้สึกว่าเรื่องคู่จะเป็นเรื่องที่เด่นมากๆในเดือนนี้ค่ะ และขอให้พลังงานเรื่องคู่ที่เด่นมากๆ ปรากฏผ่านคลิปนี้เพื่อเป็นคำแนะนำที่ดีสำหรับผู้ชมทุกๆคนจริงๆค่ะ ขอบคุณที่ติดตาม It's Sasita ค่ะ ใครที่เข้ามาดูใหม่ก็เผื่อเราได้เป็น Soul Family เดียวกันค่ะ ฝากไลค์แชร์ Subscribe เอาไว้ได้เลยค่ะ ป่านใช้ Anima Mundi ค่ะ แต่ก่อนอื่นที่จะเปิดไพ่ tarot ขอพูดในมุมนี้ก่อนค่ะ ว่าพลังงานเป็นเพียงแค่กระแสค่ะ ทุกๆอย่างที่กำลังจะปรากฏผ่านหน้าไพ่ขึ้นมา อาจจะเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นแล้วยังไม่เกิดขึ้นหรือว่าเป็นอยู่ในณปัจจุบันได้หมดเลยค่ะ ใครที่รู้สึกว่าสารที่สื่อในคลิปนี้ไม่ตรงกับเรื่องราวส่วนตัวของเราฝากทิ้งเอาไว้ให้ได้เจอกับเจ้าของค่ะ ส่วนตัวเราจะไปดูคลิปย้อนหลังอื่นๆ หรือในอนาคตข้างหน้าค่อยมาเจอกันก็ได้ค่ะ เมื่อไหร่ที่ถูกดึงดูดให้เจอกับคลิปไหน มักจะมีข้อมูลที่เหมาะสมสำหรับเราอยู่ในคลิปนั้นเสมอค่ะ September Single Love Reading ค่ะ อู้ Nine of Cup กลับหัวค่ะ Four of Cup The Tower กลับหัว Seven of Pentacle กลับหัวค่ะ Seven of Wands The Sun ค่ะ แล้วก็คู่กันที่ได้ลงมาเป็น Ten of Wands ในหลายๆเดือนหรือหลายๆปี <laughs> ใช้คำว่าปีได้ไหม เพราะมันติด Seven of Pentacle นิดหน่อยอะ สำหรับคนที่เป็นคนโสดจริงๆ โสดแบบโสดเหลือเกิน เราเริ่มมีความรู้สึกว่าแบบเฮ้ยมันใช้เวลากับการเป็นโสดมานานมากแล้วนะ เราผ่านความสัมพันธ์ครั้งเก่า ครั้งเก่า <laughs> มานานมากแล้วนะ ทำไมมันยังไม่ได้พบเจอกับคนใหม่ๆ ทำไมมันยังไม่เจอใครที่ใช่เข้ามาอีกเลย ประมาณนี้อะค่ะ เรามีความรู้สึกว่า เอ๊ะ บางทีเราเริ่มคิดไปว่า เฮ้ย หรือว่าเรายังมีอะไรค้างคาผูกพันอยู่กับคนเก่าๆ หรือความสัมพันธ์ครั้งเก่าเราอยู่หรือเปล่า เราเลยเหมือนแบบไม่ได้เจอกับคนใหม่สักที เราเลยเหมือนไม่ได้ใช้ชีวิต กับความสัมพันธ์ครั้งใหม่สักทีนึง เอาเข้าจริงมันมีเรื่องราวของการค้างคา แต่มันค้างคาในมุมที่เราคิดไปเองคนเดียวอะค่ะ The Tower กลับหัวกำลังพูดว่า สิ่งที่ผ่านมาหรือสิ่งที่เราเคยเจอในอดีต ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเหมือนแบบคู่คนเก่าความสัมพันธ์ครั้งเก่า หรือแค่ปัญหาส่วนตัวเก่าๆอะค่ะ มันดันเป็นตัวรั้งให้เราไม่ประสบความสำเร็จในเรื่องความรักใน ปัจจุบันนี้หรือในช่วงนี้เท่านั้นเอง มันมีพลังงานของ Four of Cups หรือ สิ่งที่อยากจะเข้ามาในชีวิตเราในมุมใหม่ๆ อย่างเช่น อาจจะได้เจอกับคนที่ใช่ในอนาคตข้างหน้า อาจจะมีความรักครั้งใหม่เข้ามาในอนาคตข้างหน้า มาเพิ่มให้ภาพชีวิตเราสดใส แต่จิตใต้สำนึกเรายังแอบกลัว การซ้ำรอยเดิมๆในเรื่องราวเก่าๆ แล้วเมื่อไหร่ที่จิตใต้สำนึกเราปฏิเสธ สิ่งใหม่ๆอะค่ะ มันทำให้เหมือนแบบว่าคนจะมาส่งจดหมายแล้วแม่บ้านเราก็โบกมือบายบายว่าไม่เอาไม่เอาวันนี้ไม่รับจดหมาย เราก็รอคอยจดหมายอันนั้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆอะค่ะ อืม นี่คือการยกตัวอย่างให้เห็นภาพชัดๆว่า การที่พลังงานเข้ามาไม่ได้คืออะไร เออ แต่ไปรษณีย์อะ บุรุษไปรษณีย์รู้ว่าต้องมาส่งอะ เขาก็เอาจดหมายมาส่งให้กับเราอีกแล้วอะ แต่จิตจิตจิตสำนึกเราที่ทำงานเป็นแม่บ้าน หรือคนรับของให้กับเราอะ ก็ยกมือบายบายปฏิเสธว่าไม่เอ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 าอีกแล้วอะ เออ ใช่ ตัวเราเองหรือตัวเราที่มีกับจิตสำนึกเราอะค่ะ เอ้ย พูดผิด แม่บ้านเราอะเป็นจิตใต้สำนึก เป็น subconscious เป็นอะไรที่เหมือนปฏิเสธ เป็นอะไรที่เรากลัว แต่เราไม่รู้ว่าเรายังกลัวอยู่ หรือเราไม่รู้ว่าเรายังยึดติด หรือเรายังแบบกังวลเรื่องนี้อยู่อะเนาะ เออ เมื่อไหร่ที่เราหรือคนที่รอจดหมายอยู่อะกับจิตสำนึกอะเราก็จะรู้สึกว่าแบบไหนวะ ไม่เห็นมีความรักเข้ามา ไม่เห็นสมหวัง ไม่เห็นเจอใครใหม่ จริงๆสักทีนึงเลย เราต้องแก้ปมส่วนตัวตรงนี้หน่อยนึงค่ะ เราต้องไปคุยกับแม่บ้านเรา เราไปคุยกับจิตใต้สำนึกเราได้จริงๆค่ะว่า เฮ้ย เราจะเลิกกลัวเรื่องเดิมๆแล้ว วิธีการที่ง่ายที่สุดและให้คำแนะนำได้ ให้ลองเขียนเหมือนเป็นลิสต์หรือให้ลองพูดกับตัวเองชัดๆค่ะว่า ฉัน ชื่อ <laughs> ใส่ชื่อ ใส่ชื่อตรงนี้ เรา เราจะ ไม่ยึดติดกับเรื่องนี้อีกแล้ว ไม่ว่าจะเป็น ในจิตสำนึกหรือ ในความคิดหรือใต้จิตสำนึกของเรา เราขอปล่อยมันออกไปจากตัวเรา เราขอ ให้เราไม่กลัวในเรื่องนี้อีกแล้วจริงๆค่ะ คิดถึงมันเรื่อยๆ คิดถึงมันทุกวัน หรือจดเอาไว้ในมือถือเรา ในโน้ตแพดอะไรของเรา ในสมุดก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ แล้วจิตใต้สำนึกเราจะเริ่มปล่อยไอ้สิ่งที่เรากลัวออกไป แต่เราต้อง พยายาม พยายามที่จะ หายกลัวมันให้ได้จริงๆนะ อย่างเช่นบางคนกลัวว่าถ้ามีแฟนอีกครั้งหนึ่ง เราจะเสียอิสระไปว่ะ เออ ถ้าเรายังเป็นคนอยากมีอิสระส่วนตัว จริงๆอะค่ะ แล้วเราก็กลัวว่าการมีแฟนมันจะมาสร้าง พันธะผูกพันกับเราทำให้เราขาดอิสระอะไรบางอย่างไปอะ เราก็ต้องคุยกับตัวเองให้เคลียร์ก่อนว่าเฮ้ยเรายอมรับได้ว่าถ้าเราจะมีแฟนเราก็ต้องเสีย อิสระส่วนตัวอะไรบางอย่างบ้างอืมก็ไปคุยกับจิตใต้สำนึกซะว่า เรายอมรับได้ว่าเราจะเสียอิสระบางอย่างแล้วเราจะไม่กลัวการขาดอิสระส่วนตัวของเราไปอันนี้ยกตัวอย่างให้ฟังอืมเนื่องจากว่ามันมันขาดการเคลียร์ของจิตใต้สำนึกตรงนี้เนี่ยแหละ จิตใต้สำนึกมันเลยยังทำงานในมุมที่บอกว่าไม่ไม่เอาอย่ามาไม่อยากกลัวกลัวกลัวอะไรอย่างเงี้ยจริงๆค่ะ อะไรที่อยู่ใต้ภูเขาน้ำแข็ง <laughs> เหมือนทฤษฎีไอซ์เบิร์กเลยอะค่ะมีความสำคัญกับชีวิตเรามากจริงๆเออถ้าเราเคลียร์ตรงนี้ได้เดี๋ยว The Sun จะเข้ามาค่ะคนที่จะสร้างความสุขที่สุดคนที่จะทำให้ชีวิตเราสนุกสนานที่สุดมีเสียงหัวเราะทำให้เราเลิกกลัวเลิกกังวลกับอะไรในอดีตอืมแต่เราต้องไปเคลียร์กับตัวเราเองนิดนึงค่ะว่าอ่ะฉันพร้อมที่จะดูแลใครเพิ่มฉันพร้อมที่จะ ไม่กลัว ว่าจะทำผิดพลาดแบบเดิมอีกฉันพร้อมที่จะ เสียความเป็นส่วนตัวไปบ้างเพราะต้องคุยกับเขาหรือยอมที่จะ ทำตามใจคนอื่นบ้างไม่ให้เขาทำตามใจเรา แต่อย่างเดียว อืมซึ่งอาจจะยกตัวอย่างให้ได้ไม่ครบจริงๆอะค่ะเพราะว่าแต่ละ กรณีก็มีแต่ละปัญหาที่แตกต่างกันเพียงแค่ว่าถ้าหากว่าเราได้แก้ไขปัญหาตรงเนี้ยมีคนรอเราอยู่จริงๆค่ะเราเหนื่อยเราแบกภาระมาเยอะเราเราอยากจะมีเรื่องราวที่ทำให้ใจเราสบายนั่นก็เป็นเรื่องของคนที่จะมาช่วยดูแลซึ่งกันและกันหรือไม่อยากคิดมากเรื่องของเขาหรือเรื่องของคนที่ยังไม่สมหวัง กันอีกแล้วอะค่ะเออเพราะฉะนั้นเมื่อไหร่ที่เราเคลียร์กับจิตใต้สำนึกเราได้คนที่ใช่คนที่เราแอบรู้สึกว่าเฮ้ยหรือว่าจะเป็นคนที่ใช่ก็จะแสดงทีท่ามากขึ้นก็จะเริ่มเห็นความชัดเจนกับเรามากขึ้นค่ะหลังสำรับได้เป็นเรื่องของ King of Pentacles อะค่ะคนคนนี้ ถ้าหากอยากรู้ว่าลักษณะของคู่เราหรือคนที่จะเข้ามาเป็นยังไงเนาะคนคนนี้เป็นคนที่มั่นคงทางด้านการเงินหรืออยากจะมั่นคงทางด้านการเงินมากๆอย่างเช่นอยากมีธุรกิจเป็นของตัวเขาเองอยากจะมีเงินเก็บอยากจะมีรายได้ที่จะเลี้ยงดูตัวเรา <laughs> ใช่เลี้ยงดูตัวเราแล้วก็ดูแลตัวเขาเองได้ด้วยอะค่ะอืมทั้งนี้ทั้งนั้นเพราะฉะนั้นเมื่อไหร่ที่เขาจริงจังทางด้านการสร้างความมั่นคงเขาอาจจะดูเป็นผู้ใหญ่อาจจะนิ่งอาจจะ ไม่ได้ คุยแล้วสนุกสนานเท่ากับคุยกับคนอื่น ตอนที่เขาเข้ามาคุยกับเรา หรือตอนที่เขาจีบเรา หรือเริ่มรู้จักกัน เราอาจจะรู้สึกว่าเขาน่าเบื่อ เราอาจจะรู้สึกว่าไม่อยากให้โอกาสคนนี้เลย เพราะว่า เขาดูเป็นผู้ใหญ่ เขาดูไม่มีมุก เขาดู ไม่ชิคกี้เท่ากับ คนที่เหมือนอยากจะมาคุยเล่นๆ แต่ไม่ได้จริงจังอะไรอะ เมื่อไหร่ที่คนนี้เป็นคนจริงจังอะค่ะ มันอาจจะไม่สนุกเท่ากับการคุยเล่นๆ แต่สิ่งที่จะได้จากคนนี้คือ การที่ มีโอกาส เป็นคู่ที่เหมาะสม แล้วก็จริงจังทางด้านการพัฒนาความสัมพันธ์ในอนาคต กับเราได้เลยค่ะ Romance Angel ค่ะ Give your relationship a chance work on your partnership ค่ะ สำหรับใครที่โสดจริงๆ โสดแบบไม่มีใครเข้ามาเลย พอมีคนนี้เข้ามาหรือในเดือนนี้ได้เจอกับคนใหม่ๆอะค่ะ ให้โอกาสเขาหน่อย ตอนแรกมันอาจจะไม่ตรงกับใจเรามาก มันอาจจะรู้สึกไม่สนุกเลยที่ต้องคุยกับคนนี้ หรือว่า เขามีพื้นฐานที่ไม่ตรงกับเราเลย แต่เมื่อไหร่ถ้าได้ลองคุยกันไปสักพักนึง ทำความรู้จักกันไปสักพักนึงอะค่ะ อาจจะทำให้รู้ว่า เฮ้ย มันดีกว่าที่เราคิดตอนแรกนี่หว่า เออ หรือถ้าสำหรับใครที่แอบมาดูคลิปนี้แต่ตัวเองไม่ได้โสดอย่าง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นั่นคือมีคนที่เราแอบคิดถึงอยู่ หรือเรามีใครที่เรารู้สึกว่าน่าจะใช่คนที่ เหมาะสมสำหรับเราไหม ให้โอกาส ความสัมพันธ์ของเรากับคนที่เราคิดถึงอยู่ได้เลยค่ะ ต่อให้มันจะเป็นในมุมที่แบบว่า เฮ้ย เราห่างกันออกไป เออ เขาไปใช้ชีวิตของเขา มันดูลำบาก มันดูยากจัง หรือมันดูไม่มีโอกาสทางด้านความสัมพันธ์กับคนคนนี้เลย ในอนาคตข้างหน้า เขาอาจจะเข้ามาทักทายเราก็ได้ค่ะ แต่ต้องเป็นวันที่เขาพร้อมมากๆ เป็นวันที่เขา รู้สึกว่า เออ เขามั่นคงทางด้านธุระส่วนตัว <laughs> ธุระส่วนตัวก็คือการใช้ชีวิตอะเนาะ เออ ทางด้านการงานการเงินก่อน แล้วเขาค่อยคิดทางด้านความสัมพันธ์ หรือมันต้องรอให้เขารู้จริงๆก่อนว่าเขาต้องการความสัมพันธ์แบบไหน หรือรอให้เขา ไปลองมีความสัมพันธ์อื่นๆก่อน แล้วค่อยกลับมาเจอเราในอนาคตค่ะ Lover Oracle ค่ะ Surrender ค่ะ At time we must surrender the old before something new can enter our life. Let go and all will work out. ธีมของงานอ่านครั้งนี้ที่ป่านพูดไปเลยก็คือพยายามปล่อยอะไรก็ได้ที่เราแอบกลัว ที่เราแอบกังวล ที่เราแอบยึดติดอยู่ในจิตใต้สำนึกเราอะค่ะ เมื่อไหร่ที่เราปล่อยมันไปได้ด้วยการที่เราบอกกับตัวเองย้ำๆว่าฉันจะไม่กลัวมันแล้ว ฉันให้อภัยมันแล้ว ฉันปล่อยมันแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ จิตใต้สำนึกจะปล่อยมันออกไปจากตัวเราจริงๆ และเมื่อไหร่ที่เราปล่อยสิ่งที่มันค้างคาสิ่งที่เหมือนเป็นคุณแม่บ้านที่ปฏิเสธจดหมายรักอันนี้ของเรา ให้เขามารับจดหมายรักครั้งนี้ของเราให้ได้อะค่ะ เราจะได้รับรักครั้งนี้ เราจะได้รับคู่ที่ดีที่สุดเข้ามาหาในชีวิตเราในอนาคตข้างหน้าจริงๆค่ะ เดือนนี้อาจจะเป็นเดือนของการเริ่มต้นที่จะได้เจอกับคนใหม่ๆ เริ่มต้นที่จะให้โอกาสตัวเราเองทิ้งอะไรเดิมๆออกไปก่อนที่คนใหม่ๆจะเข้ามาในชีวิตเราได้ค่ะ เพราะฉะนั้นมาวางรากฐานอย่างถูกต้องกันค่ะ เขาเรียกว่าเป็นการทำ affirmation นะคะ เป็นการบอกกับตัวเองย้ำๆว่าฉันจะเป็นอย่างนี้ ฉันจะไม่กลัวอย่างนั้น ฉันจะทิ้งเรื่องนี้ออกไปจากใจฉัน แล้วฉันจะเป็นคนใหม่แบบนี้แบบนี้ อืม ลองเขียนเป็นแพทเทิร์นประมาณนี้ เก็บเอาไว้ คิดเอาไว้ บอกตัวเองเอาไว้ค่ะ แล้วเราจะแข็งแกร่งขึ้น แล้วเราจะบอกแม่บ้านจิตใต้สำนึกของเราได้จริงๆอะค่ะว่ารับจดหมายรักที่มันเดินทางเข้ามาหาเราให้เราหน่อย พลังงานของความรักจะวิ่งเข้ามาหาเราอย่างแน่นอนค่ะ เป็นกำลังใจให้ทุกๆคนค่ะ ฝากไลค์แชร์ Subscribe เป็น Family กันได้เสมอจริงๆค่ะ ใครสนใจให้ป่านอ่านพลังงานส่วนตัวให้ ข้อมูลอยู่ใน description box ค่ะ ไว้เจอกันในเดือนหน้า หรือคลิปอื่นๆค่ะ หรือในไลฟ์ที่จะเกิดขึ้นทุกพระจันทร์เต็มดวง ทุกพระจันทร์คืนเดือนมืด หรือวันเสาร์อย่าง Saturday Soul Growth ที่เป็นเรื่องราวของการพัฒนาจิตวิญญาณค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ บ๊ายบาย